สนับสนุนโดยศรีเมืองแกรนด์รีสอร์ท สนใจสั่งจองห้องพักตลอด 24 ชั่วโมง สวัสดีค่ะกลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเบิงคอกควายสายพัฒนาเด้อค่ะ เพิ่นเลี้ยงแบบสายพัฒนาค่ะ เป็นคอกควายของแม่ติ๋วเด้อค่ะพิกัดก็อยู่บ้านเดื่อตำบลโพธิ์ไทรอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบล เดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักกับแม่ติ๋วเนาะค่ะ สวัสดีค่ะแม่ติ๋ว
สวัสดีค่ะ
โอ้แม่ติ๋วคือเสียงม่วนแท้ละบาดนี้ แม่ติ๋วเป็นจังใดมาจังใดคือได้เลี้ยงควายนี่ค่ะ
แต่ก่อนนี่เป็นแม่ค้าส้มตำค่ะขายส้มตำอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
เพิ่งมาตอนปี61อะค่ะ
ปีนี้ก็ปี64 3 ปี
แม่นค่ะเพิ่งมาได้3 ปี
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่งเลี้ยงควายมาได้ปีกว่าๆยังบ่ทันถึง2 ปีค่ะ
ค่ะ หลายโตนะขนาดปีกว่าๆ
แม่นค่ะ
กลับมาอยู่บ้าน
ตอนนี้ เพราะว่าเมื่อยนะคะชีวิตกรุงเทพมันเมื่อยมันดิ้นรนมันแข่งแย่งแข่งขันกันเลยต่อสู้กันเลยเมื่อยก็เลยกลับมาบ้านเฮาก่อนนะ
แฮ่งเป็นตาขายดีตัวส้มตำ
ขายดีอยู่ค่ะ
อยู่แถวใดคะกรุงเทพ
อยู่สามเสน
อ๋อ
แฟลตทบสามเสนตอนนี้ก็ยังมีญาติขายอยู่
แต่ว่าก็กลับมาอยู่บ้านเฮ็ดหยังแหน่ค่ะนอกจากเลี้ยงควายนี่คือจั่งเห็นเฮ็ดเกษตรหลายอย่าง
ค่ะ ก็มีอยู่ค่ะมีปลูกไผ่ขายหญ้านำ <laughs> ขายหญ้าเกี่ยวขายนำให้เลี้ยงกล้วยเจ้าของนำเหลือจากขายเราก็แบบว่าถ้าเหลือจากที่มันพอควายกินแล้วก็แบ่งให้ขายนำซี้นะ
ขายหญ้า ค่ะ
พอได้ค่าขนม <laughs> ลูก
<laughs> ค่ะปลูกหญ้าหยังแหน่นี่ค่ะ
มีกินนี่สีม่วงมีกินนี่บอมบาซ่าแล้วก็มีแพงกุล่าแพงกุล่าที่อยู่แปลงอยู่ข้างบนนั่นค่ะ
อ๋อ ปลูกจักไร่ค่ะรวมกันเบิด
ประมาณ3-4 ไร่ค่ะ4 ไร่
ควายแม่แรกได้มาตัวใดนี่ค่ะ ขอแม่แรกเลยบ่นี่
แม่นค่ะแม่แรกเลยค่ะ เพิ่นบอกว่าเป็นสายเดินพิบูลบ่ค่ะ
อ๋อเด่นพิบูล
สายเดินพิบูล
ได้มาตอนแรกเพิ่นแม่เดียวๆหรือว่าแม่ลูกหรือว่าท้อง
แม่เดียวๆเพิ่นบอกว่ามันท้อง4 เดือนแต่ว่าเอามาได้3 มื้อมันก็เป็นสัตว์นะคะ
อ๋อแล้วก็มาผสม
ก็เอามาสมใหม่
ได้มาเท่าใดค่ะตอน
ตอนนั้น50,000 52,000ค่ะ
2 ปีที่แล้ว 52,000
แม่นค่ะ ขายงัวสามตัวซื้อควายก็บ่พอ
<laughs> ตอนนี้ลูกตัวแรกเพิ่นบ่คะนี่
ตัวที่สามค่ะโอ้ ตัวที่สี่บ่ค่ะแต่ว่าอันเฮาซื้อมามันอยู่นำเพิ่นมันได้สามลูกแล้วค่ะมานี่ตัวนี้ตัวที่สี่
อ๋อตัวนี้ตัวผู้
เป็นตัวผู้ค่ะ
ลูกของไผคะนี่ พ่อเพิ่นน่ะค่ะ
ลูกของ มันสมเจ้าสั้นได้ประมาณ10 มื้อมันก็เป็นสัตว์นะคะเอาตัวเถิกมาทับ
อ๋อ
ก็เลยบ่มันเป็นลูกตัวใดกันแน่บ่มั่นใจนะคะเพราะว่า
บ่แน่ใจ อ๋อบ่มั่นใจ
พอมันออกแล้วมันถ้าเป็นลูกเจ้าสั้นน่ะเพิ่นจะได้11 เดือนก็อีก3 มื้อแต่ว่าถ้าเป็นลูก ตัวผู้ที่เอามาทับนั่นเพิ่นบ่ถึง11 เดือนนะคะแต่ว่าอันนี้เพิ่นออก วันที่16 ธันวาเนาะ
ธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาปี6
ธันวา
เดือน
บ่ค่ะธันวา
โอ้ 6 เดือน
ที่ผ่านมาเขาแต่ได้6 เดือนบ่ค่ะ
ค่ะ6 เดือน
6 เดือนมื้อวานนี่ตัว
อืม
เพิ่นเขาแต่ได้6 เดือนมื้อวานเพิ่นเกิดวันที่
ยังบ่ทันหย่านมแม่นบ่คะ
ยังอยู่ค่ะ
มีคนจองไปยังนี่
ยังอยู่ค่ะบ่หนูบ่ได้เปิดค่ะมีคนถามหลายคนอยู่ว่าบ่ได้เปิดหนูบอกว่าถ้าเพิ่นแบบว่าถ้าเพิ่นหย่านมแล้วถ้ามีผู้ใดมักมาซื้อไปโลดค่ะมาเอาไปโลดแล้วบ่ให้จอง
ยัง อืม จั่งมาติดต่อ
ค่ะจั่งมาติดต่อ ตอนนี้สมเก่าเจริญ3 เดือนเนาะ
ผ่านตรวจผ่าน
ตรวจท้องให้หมอกบมาตรวจให้ติดแล้วค่ะ
อ๋อ ผสมเก่าเจริญไว้เด้อค่ะ
เก่าเจริญ
ได้3 เดือนแล้ว
ค่ะได้3 เดือน
ตัวนี้ค่ะมีลูกน้อยจักมือนี่ค่ะตัวนี้
ตัวนี้เพิ่นเกิดมื้อใดวันที่6น่ะเนาะวันที่6เดือน
ตาแต้มหน้าหางแฮง ลูกไผ
บิ๊กอุทัยค่ะ
โอ้ลูกบิ๊กอุทัยตัวผู้ตัวแม่ค่ะนี่
ตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่เด้อค่ะ ลูกบิ๊กอุทัยชื่อน้องหยังค่ะนี่
น้องเงินล้านค่ะ
น้องเงินล้านเด้อตัวนั้นยังไม่ได้ถามชื่อเลยค่ะแม่นั่นชื่อหยัง
ตัวนั้นคือ <coughs> แม่นางบุญทรงค่ะ
ลูกเพิ่นล่ะค่ะ
เพชรแท้
เพชรแท้ตัวนี้ลองเงินล้านเด้อค่ะนี่
เงินล้าน
เงินล้าน
แม่เพิ่นนางสอยเพชร
แม่นางสร้อยเพชรแม่ให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะนี่
มีตัวที่สองค่ะ
ตัวที่สองลูกตัวแรกเพิ่นตัวผู้ตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่
อ๋อนั่นบ่ค่ะลูกเพิ่น
แม่นค่ะ
ลูกตัวแม่นะคะลูกจักเดือนนะคะ
ปี 2 เดือนค่ะเพราะว่าหนูซื้อติดท้องมาค่ะ
ซื้อแม่ลูกมา
ซื้อแม่ลูกมาค่ะ
แม่ท้อง หรือว่าแม่ลูก
ซื้อแม่ลูกอ่อนบอกผิด
อ๋อซื้อแม่ลูกอ่อนกับลูกกันน้อยๆจังซี่ว่าซั่นเถาะ
หนูซื้อแม่ลูกอ่อน ค่ะหน่อยๆจังซี่ตอนซื้อมานั่น
เท่าใดคะ
เพิ่นว่าได้45 มื้อเพิ่นว่าตัวนั้นได้45 มื้อ หนูซื้อ
160,000
แม่นค่ะ
เป็นพี่สาวของ
แต่เป็นซี่โครงเด้ค่ะ
อ๋อนี่มันอ้วนแห้ง
บ่ได้เป็นสภาพนี้ค่ะ เป็นซี่โครงมา
เป็นเอื้อยไผค่ะ
ฉลามชล
เขาจะว่าเป็นเอื้อยของแบบ
ฉลามชล
ฉลามชลนะ
เป็นเอื้อยของฉลามชนนะคะ
ไอทิศปูเพิ่นเอามาให้ค่ะบันทินนะคะ
แม่เดียวกันคนละพ่อ
แม่เดียวกันแต่คนละพ่อ แสนเท่าใดก็ค่ะ
หนูซื้อมา160,000ค่ะ
160,000 นะคะเนี่ย
เอามาจากหนองบัวลำภูคอกของไผค่ะ
เสียนวัด
เสียนวัด
คอกของเสียนวัดเสียคึกนะคะ
เสียคึก มาเบิ่งคอกสุดท้ายของเพิ่นเด้อค่ะนี่ คอกนี่ แม่ตัวใหญ่แฮะรู้สึกว่าจะใหญ่กว่าหมู่เลยนะนี่
แม่นค่ะ แต่ว่าเพิ่นจ่อย อันนี้หนูเพิ่งได้มาได้ประมาณ2 เดือนได้ค่ะ
สูงเท่าใดคะนี่แม่นี่
140
140 140กว่าๆเนี่ยค่ะ
16 บวก
สูงแฮง เพิ่นให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะแม่นี่
ตัวนี้ตัวที่สองค่ะ
ลูกตัวแม่เด้อค่ะนี่
กำลังท้องท้องคูณทวีค่ะ
ท้องคูณทวี
ค่ะแต่กำลังท้องเสียคูณทวีได้ประมาณ
จักเดือนค่ะ
2 เดือนกว่าๆมั้งอ่อนกว่าตัวนั้นเพราะว่าตรวจท้องหมอเพิ่นว่าอ่อนกว่าตัวนั้นคันอ่อนกว่าตัวนั้น
ลูกเพิ่นนี่ค่ะ เป็นลูกไผ
ตัวนี้ลูก เก้าเจริญค่ะ
ลูกเก่าเจริญนะคะนี่จักเดือนก็ค่ะนี่
ตัวนี้ประมาณ7 เดือนค่ะเพิ่นเป็นเอื้อยตัวนั้นอยู่ค่ะ ตัวนี้มีเจ้าของแล้ว
เพิ่นจองแล้ว
ค่ะเพิ่นจองแล้ว
เพิ่นจองไว้ตั้งแต่ตอนอายุเท่าใดนี่คะ
เพิ่น
หรือว่าเกิดมาใหม่ๆ
เพิ่นจอง ไว้ตอนเขาได้4 เดือนนะคะ5 เดือนนี่แหละเพิ่นเพิ่งมา
จองเท่าใดนี่คะ
150,000ค่ะ
150,000ถ้าแม่นว่ายานมเพิ่นก็จะมาเอา
แม่นค่ะ สิงหาเพิ่นก็มาเอาล่ะค่ะ
ไผจองไว้นี่ค่ะ
อาจารย์ต้นค่ะ
อาจารย์กุลเชษฐ์
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะอาจารย์ตนนะคะม.อุบลเพิ่นจองไว้
คุณเชษฐ์ ค่ะ
งามตลอดเนาะค่ะ หน้าแบบว่าอึ้งลึงดีขนาด
หน้าสวยหน้าหวาน
150,000 เนาะหน้าหวานหวานตัวแม่
หน้าหวาน เพิ่น
ลูกเก่าเจริญ
เชื่องค่ะเพิ่นน่ารักตัวนี้
เป็นตาหูจะควมเนาะ
โอ้โฮ
เป็นจั่งใดเนี่ยค่ะกลับบ้านมาเลี้ยงควายม่วนบ่
ดีค่ะม่วน
ดีกว่าขายส้มตำอยู่พู้น
<laughs> มันก็บ่ได้เงินดีคือขายส้มตำหรอกค่ะแต่ว่ามันสบายใจกว่าค่ะ
มันได้เป็นรายปีเนาะตอนนั้นมันรายวัน
ค่ะ <chuckles>
เฮ้ยรายวันก็มีได้เกี่ยวหญ้านี่เด้
<chuckles> ก็ได้อยู่ค่ะมื้อละ 200-300ก็บ่ทุกมื้อหรอกค่ะมันหญ้าเบิดก็แต่ละรอบได้ประมาณ2-3พันนี่ล่ะค่ะ
ได้ทุกมื้อแม่นบ่คะ ค่ะ
ไว้ให้ควายเจ้าของกิน
มีตัวใดอยากเปิดราคาแหน่บ่คะนี่
มีแต่ตัวนี้ค่ะ
เพิ่นอยากเปิดราคาอยู่เด้อค่ะ ตัวนี้ลูกของแม่ตัวแรกเอ้ยแม่ตัวที่สองนี่
แม่นค่ะ
เป็นลูกของไผก่อนค่ะนี่
เป็นลูกของ เงินเป็นหลานของเงินอุทัยค่ะ
หลานของเงินอุทัย
บักเงินน้อยเพิ่นว่า
พ่อเพิ่นเป็นไผ
พ่อเป็น
เอิ้นเงิน เงินน้อยเป็นลูกของเงินอุทัย
บักเงิน
จักเดือนก่อนค่ะนี่
14 เดือนเนาะ13 14 เดือนนี่แหละค่ะมันจะได้ปี 2 เดือนปี
ปี 2 เดือน
2 เดือนค่ะ
อยากเปิดราคาเท่าใดกะค่ะนี่
หนูเปิดบ่หลายค่ะ70ค่ะ
70,000 70,000เด้อค่ะนี่
70,000ค่ะ ต่อรองได้เบิดมื้อ
ต่อรองได้เบิดมือ70,000 บาท
<laughs>
เบิ่งสิพาเบิ่งเล็บเพิ่นค่ะ เพิ่นเปิดราคาแล้วเด้อค่ะ70,000 บาท เปิดได้ถ่ายคลิปเลยเด้อค่ะนี่ สนใจก็มาเบิ่งตัวจริงในคอกเพิ่นเด้อค่ะ หรือว่าโทรมาก่อนลดได้หลายบ่ค่ะ70,000นี่
ต่อรองได้อยู่ค่ะ
ต่อรองได้เด้อค่ะ
ต่อรองได้ค่ะ
ใครสนใจก็โทรมาเลยเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
087ค่ะ
087
046
046
7096ค่ะ
7096
ค่ะ
แม่ติ๋ว
ค่ะ
แม่ติ๋วเด้อค่ะ ยังสาวยังสวยเสียงก็ม่วนม่วนค่ะ อยากอายเพิ่นเลยยามบอกกับเพิ่น <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ติ๋วหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ